สเปคคอมงบ 40,000 ได้อะไรบ้างมาดูกัน ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ WebSpider อีกแล้วเนาะกับในช่วงยุคที่แรมแพงจะต้องเอามาอวดกันแบบนี้ ก็ผมก็เพิ่งจัดคอมมาใหม่เนาะ งบประมาณก็จริงๆ ถ้ารวมการ์ดจอถ้าใส่การ์ดจอเข้าไปด้วยก็น่าจะประมาณ 40,000 เนาะแต่อันนี้ผมไม่ได้ ใช้การ์ดจอเป็นตัวเดิมเนาะก็เลยหมดไปทั้งสิ้นประมาณ 30,000 33,000 ประมาณนี้นะครับ ก็ในงบนี้เนาะก็เดี๋ยวผมมาไล่เรียงสเปคให้ฟังเนาะสเปคที่ได้มาก็จะมีได้ Ryzen 7 9,700 ไม่ใช่ 9,800 3D เนาะนี่ 9,700 X ตัวธรรมดาเนาะไม่ใช่ตัว 3D โอเค ต่อไปก็แล้วก็ผมก็จัดบอร์ดมาเป็น ตัว MSI ครับ B85 Pro ตัวนี้ Wi-Fi ด้วย ก็ ประมาณนี้ก็เป็นบอร์ด MSI ก็ดูโอเคดีเหมือนกันนะ ผมไม่เคยใช้ยี่ห้อ MSI เหมือนกัน ก่อนเครื่องเก่าผมก็เป็น ASRock เนาะ ก็อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเนาะที่ลองใช้ MSI ครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าเป็นยังไง สุดท้ายก็แรมเนาะในช่วงยุคที่แรมแพงจะต้องเอามาห้อยคออย่างเงี้ยก็ผมก็ซื้อผมก็ได้แรมตัวนี้มาเนาะ เป็น Kingston 5,600 bus 5,600เนาะ DDR5 เนาะ ก็ที่ผมเลือกใส่ 5,600 เนี่ยผมไปดูเว็บ AMD มาครับ AMD บอกว่าใส่ 5,600 ก็พอเนาะดูใน Official ได้เนาะไปเข้าเว็บ amd.com ได้ ใส่ไว้ 5,600 ผมก็เลยเลือกแค่ 5,600นะแทนที่จะเลือก bus 6,000 หรืออะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ใส่ตัว SSD เนาะอันนี้เป็น Western Digital เนาะแต่จริงๆ ถ้าหลายๆ คนรู้เนาะ Western Digital กับ SanDisk เนาะ จริงๆ ก็ใช้ IC ตัวเดียวกันนะ เดี๋ยวผมน่าจะถ่ายรูปไปให้ดูด้วยเนาะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเนาะตัว IC controller ก็เป็นของ SanDisk เนาะ แค่นั้นแหละจริงๆคือ Western ซื้อ SanDisk ไปหลายปีแล้วเนาะแค่นั้นแหละ อ่ะแล้วตัวสุดท้ายเนาะก็เป็น ตัวพัดลมเนาะพัดลมนี้ผมได้มาเป็นของ Noctua เนาะ ก็เป็น Noctua สีอะไรนะ Redux Edition เนาะ by Noctua เนี่ย ก็ได้มาเนาะเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยจะมีรีวิวตัวนี้ด้วยเนาะเพราะว่าเหตุเกิดจากที่ว่าผมไป search Noctua เนาะคือ Noctua ไม่เคยออกของใหม่เลยเนาะตั้งแต่แบบ10 ปีที่แล้วอะไรเงี้ย5 ปี 6 ปีที่แล้วเนี่ย ก็รีวิวอ่ะเป็นของ ประมาณยุคแบบ 6-7 ปีที่แล้วหมดเลยที่มันเพิ่งเข้าไทยมาเนาะ ก็ แล้วคราวเนี้ยในรีวิวอ่ะมันก็จะมีแต่แบบว่าเป็น เขาเรียกอะไรนะเป็น ขาล็อกในสมัยนั้นเนาะก็เป็นแบบเป็น AM4 บ้างเป็น AM3 Plus บ้างหรือว่าเป็น LGA อะไรก็ของถ้าเป็น Intel อะเนาะก็อันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังเนาะว่าถ้า Noctua ตอนเนี้ยมันแถมอะไรมาให้บ้างเนาะ ก็จริงๆก็คือแถมมาให้ทุกอย่างแถมมาให้ครบเนาะสำหรับ CPU ยุคปัจจุบันเนาะไม่ว่าจะเป็น AM5 เนาะหรือเป็นฝั่งของ Intel ก็มีเนาะโอเคก็เป็น Intel ยุคปัจจุบันนะผมไม่แน่ใจว่าซ็อกเก็ตมันอะไรแล้วเนาะมันเปลี่ยนบ่อยเหลือเกิน ก็ประมาณนี้ครับสำหรับสเปคเนาะถามว่าเครื่องนี้ผมเอามาทำอะไรเนาะจริงๆเครื่องนี้ผมไม่ได้ลง Windows ด้วยผมลง Linux Mint เนาะ ผมเอามา คูณ Matrix ทำ AI เนาะก็ จริงๆถามว่าถ้าทำ AI ทำไมไม่ซื้อการ์ดจออะไรที่ใหม่ที่ดีกว่านี้เนาะก็จริงๆก็คืออยากประหยัดงบก่อนเนาะ ก็เลยเอามาแค่นี้ก่อนแล้วก็ใช้ ROCM ตัวเดิมครับ จริงๆก็เดี๋ยวก็มีคลิป ROCM ตามมาด้วยเนาะแต่เป็น ROCM เวอร์ชันเก่าเนาะจริงๆการ์ดจอตัวนี้ก็ไม่ได้รองรับตัว float 16 ตามพวกโมเดลใหม่ๆหรือแบบ float 8 float อะไรเงี้ย ก็ตอนนี้รองรับแค่ float 32 เนาะก็ตามอายุมันนะเนาะ ก็จริงๆก็สามารถใช้ได้แบบว่ารันพวก LLM พวก Ollama อะไรเงี้ยก็รันสนุกดีใช้งานได้เนาะหรือว่า train โมเดลง่ายๆพวกโมเดล classification ยุคเก่าๆหน่อยอะไรเงี้ยก็สามารถใช้งานได้หรือพวก image โมเดล image ยุคแบบ ยุค classical ผมขอเรียกยุค classical แล้วกันเนาะไม่ใช่ยุค generative ก็อาจจะสำหรับใครที่กำลังงงอยู่เนาะยุค ผมขอแยกเป็นอย่างนี้แล้วกันเนาะไอ้พวก ChatGPT พวกอะไรเงี้ยผมเรียกว่า generative เนาะแล้วก็เป็นพวกแบบโมเดลยุคเก่าพวกแบบว่า อันนี้คือรูปหมูรูปหมารูปแมวอย่างเงี้ยเป็นพวกแบบพวก classical classification เนาะ เป็นพวกแบบพวก classical ML โอเค classical เป็นพวก deep learning เนาะกับพวก generative ประมาณนี้แล้วกันเนาะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะมาลองรัน full load อะไรนิดหน่อยให้ดูเนาะแล้วก็ดูว่าไอ้พัดลมนกตัวเนี่ยโอเคไหมอันนี้ผมก็อยู่ในห้องแอร์เปิดแอร์ 25 องศาเนาะ ก็มาดูกันเนาะว่า full load จะประมาณไหนครับอันนี้ผม พูดเพิ่มเติมเนาะถ้าใส่เคสใส่เป็นเคสตู้ปลาเนี่ยก็อาจจะร้อนกว่านี้เนาะแต่อันนี้ผมก็จะ test แบบว่า ไม่ใส่เคสเนาะแต่ว่าถ้าใครอยากให้ดูแบบมีใส่เคสก็เดี๋ยว คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยว test ให้ใหม่อีกรอบหนึ่งแต่ว่ารอบนี้ขอเป็นแบบนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ครับก็ประมาณนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคลิป AI แล้วก็อะไรเยอะแยะมากมายตามมาเนาะ แต่ว่าจริงๆก็สำหรับแผนการ์ดจอเนาะผมก็มี plan ที่จะใส่ตัว 9600 เนาะหรือไม่ถ้าเป็น NVIDIA ก็จะเป็น 5600 RTX 5600 เนาะเอาเป็นตัวที่แรม 16 กิกเนาะเพราะว่าพวกโมเดล AI พวกเนี้ยกินแรมเนาะ ก็คือเอาไงก็ได้เนาะเอาโมเดลยัดเข้าไปในแรมให้ได้เนาะดังนั้น แรม 16 กิกเนี่ยสำคัญเนาะ คือถ้าเล่นเกมบางทีผมอาจจะไม่ซีเรียสขนาดนั้นเนาะแรม8กิกอาจจะยังใช้ได้เนาะแต่ว่าผมอยากได้แรม 16 กิกเพราะว่า มันสามารถยัดโมเดลขนาดใหญ่ลงไปในแรมได้เนาะแล้ว process เร็วเนาะคือบางทีมันคำนวณช้ารุ่นมันต่ำกว่าคำนวณช้ามาหน่อยไม่เป็นไรเนาะแต่ว่ารอได้เนาะแต่ว่า โมเดลอะต้องยัดลงแรมได้เนาะต้องยัดลงแรมของ GPU ได้เนาะอันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ไปดู test กัน พูดนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวเผื่อใครไม่เคยใช้เนาะเผื่อใครงงเนาะไอ้ข้างบนเนี่ยคือ CPU เนาะคือ CPU ที่ใช้เนาะ มีทั้งหมด 8 core 16 thread เนาะตัว 9,000 9,700เนาะก็อันนี้เป็น 16 thread เนาะก็คือ thread ที่0จนถึง thread ที่ 15เนาะเป็น 16 thread ก็อันนี้ก็คือ full load ไม่ถึงกับ full load ประมาณ 70% 80%เนาะก็รันประมาณนี้แล้วก็นี้ memory 32 เนาะ ก็ข้างล่างนี้เป็นอุณหภูมิของตัว CPU เนาะ K10 อันนี้เป็นชื่อของ Unix มันชื่อของ Linux มันเนาะ ก็อันนี้คืออุณหภูมิที่ตอนรันเนาะก็อยู่ที่ประมาณ 63 เนาะ ขอย้ำอีกทีนึงอ่ะอันนี้คือเคสเปิดฝาเนาะ ถ้าปิดฝามันก็อาจจะสูงกว่านี้นิดนึง แล้วก็ถ้าปิดแอร์ก็จะสูงกว่านี้อีกหน่อย ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ 63 เนาะเดี๋ยวพอมันรันเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้แป๊บนึงให้มันกลับไปสู่ idle เนาะ จริงๆที่ผมลองเล่นดูว่า idle มันวิ่งอยู่ประมาณ 50 องศาเนาะกับพัดลมตัวนี้ ผมก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้คือปกติป่ะแต่ผมก็นั่นแหละไป search พวก ออนไลน์มาเนาะเขาก็บอกว่าก็จริงๆ 50 ก็ปกตินะ มันเป็น idle อุณหภูมิปกติ แต่ว่าอันนี้ผมเปิดแอร์เนาะแล้วก็เปิดตัวเคสด้วย อุณหภูมิมันลงไปอยู่ที่ประมาณ 47-48 เป็น idle เนาะ เนี่ยมันกำลังลงอยู่เนาะ เดี๋ยวเรารอลงจนหมดเนาะ เดี๋ยวให้ดูเนาะ อันนี้คืออุณหภูมิของตัว NVMe ตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัว อ่ะ กลับมาที่เนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็วิ่งวิ่งอยู่ประมาณ 47-48 เนาะสำหรับอุณหภูมิ idle สำหรับห้องที่เปิดแอร์ แล้วก็อันนี้ผมเปิดเคสด้วย ครับ ประมาณนี้ให้ดูประมาณนี้ละกัน
ครับก็ประมาณนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคลิป AI แล้วก็อะไรเยอะแยะมากมายตามมาเนาะ